เมื่อทูตสวรรค์และปีศาจจากนรกต้องร่วมมือกัน เพื่อหยุดยั้งสงครามวันสิ้นโลกอย่างอาร์มาเกดดอน สวัสดีครับมิตรรักแฟนสปอย ขอต้อนรับเข้าสู่ GU Channel วันนี้เรามาชมกันต่อกับสปอยซีรีส์เรื่อง Good Omens และคู่หูตูนางันโคลี่กับอาเซลาเฟล จะช่วยกันหยุดยั้งการตื่นขึ้นของบุตรของซาตานได้หรือไม่ ถ้าหากเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปชมกันต่อได้เลยจ้า ต่อมาหนังก็จะย้อนกลับมาสมัยที่โลกเพิ่งถูกสร้างขึ้น อดัมกับอีฟได้จากสวนอีเดนไปแล้ว แต่อาเซลาเฟลเทวดาผู้รักมนุษย์ของเราก็ได้มอบดาบเพลิงที่พระเจ้าฝากไว้กับเขา ให้กับอดัมเอาไว้ติดตัวป้องกันตัวไปด้วย วันนี้พระเจ้าก็มาถามอาเซลาเฟลดาบที่กูฝากมึงไว้เอาไปไหน เขาก็โกหกพระเจ้าว่าผมคงวางไว้แถวนี้ละครับพันปีต่อมาพระเจ้าก็ได้รู้ความจริง พระเจ้าไม่ได้โกรธอะไรมากแค่สั่งล้างโลกมนุษย์ จะมีก็แต่เหล่าสรรพสัตว์และครอบครัวของโนอาห์ที่ขึ้นไปอยู่บนเรือเท่านั้นที่สามารถรอดอุทกภัยใหญ่น้ำท่วมโลกมาได้ ทั้งโคลี่และอาเซลาเฟลก็ได้อยู่ในทุกเหตุการณ์สำคัญในอดีต ไม่ว่าจะเป็นตอนที่พระเยซูโดนตรึงไม้กางเขน หรือจะต่อมาในยุคสมัยของโรม ทั้งคู่ก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองกันอย่างแข็งขัน ถึงแม้คนหนึ่งจะเป็นทูตสวรรค์และอีกคนหนึ่งจะเป็นสมุนของซาตาน แต่เมื่อทั้งคู่ได้มาใช้ชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์ ก็ดูเหมือนจะเริ่มสนิทกันมากขึ้นเรื่อยๆ และได้กลายเป็นเพื่อนกันโดยไม่รู้ตัว ทั้งคู่นั้นมักจะใช้พลังพิเศษของพวกเขาดลบันดาลใจมนุษย์และทำให้เกิดปาฏิหาริย์ต่างๆ เกิดขึ้น จนเป็นที่มาของเหตุการณ์สำคัญในอดีต อย่างไอเชคสเปียร์นี่ดังได้ก็เพราะกูนะจะบอกให้ หรือแม้ในยามที่อาเซลเฟลตกที่นั่งลำบาก และไม่กล้าที่จะใช้พรวิเศษใส่พวกมนุษย์ เพื่อที่จะหนีเอาตัวรอด ก็ได้ปีศาจอย่างโคลี่นี่แหละที่คอยมาช่วยแหมคู่จิ้นหวานมุ้งมิ้งกันจังเลยนะครับ ต่อมาโคลี่ก็รบกวนให้อาเซลเฟลนั้นหาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ให้ แต่ดูเหมือนพี่อาเซของเราก็จะกลัวโดนจับได้ ว่าแอบมามีความสัมพันธ์อันดีกับปีศาจจากนรก แต่ด้วยความที่เขาเป็นทูตสวรรค์ที่ใสซื่อและบริสุทธิ์ทำให้เขาต้องคอยตกหลุมพรางจากพวกมนุษย์เจ้าเล่ห์อยู่เรื่อยไป และแน่นอนคราวนี้เขาก็ได้พี่โคลี่ของเรามาช่วยไว้อีกแล้ว ต่อมาระหว่างที่โคลี่กำลังวางแผนจ้างวานพวกมนุษย์เพื่อเข้าไปปล้นโบสถ์เพื่อเอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มาให้เขา เขาก็ได้เจอกับนายทหารคนหนึ่งจากกองทัพลาแม่มดที่มันชักชวนให้โคลี่เข้าไปร่วมกองทัพด้วย มึงไม่รู้หรอกว่ากูเป็นปีศาจ จากนั้นโคลี่ก็เดินมาขึ้นรถ และได้พบว่าอาเซเลเฟลได้มารอพบเขาอยู่แล้ว เขาได้ยินเรื่องราวที่โคลี่จะเข้าไปเสี่ยงอันตรายเพื่อไปเอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จึงตอบแทนโคลี่ที่คอยช่วยเหลือเขามาโดยตลอด เลยจัดการเอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ใส่กระติกมาให้กับเขา และนี่ก็คืออดีตความสัมพันธ์ของทั้งคู่ ที่ปฏิเสธไม่ได้ว่าถึงแม้จะอยู่คนละฝ่าย แต่ทั้งคู่ก็เป็นเพื่อนกันถึงแม้ไม่อยากจะเรียกแบบนั้นก็ตาม จากนั้นหนังก็ย้อนมาถึงช่วงเวลาปัจจุบัน เมื่อพี่อาเซของเราได้รู้แล้วว่าตอนนี้บุตรแห่งซาตานนั้นอยู่ที่ไหน เขาก็เตรียมการที่จะเอาเรื่องนี้ไปบอกกับทูตสวรรค์คนอื่นๆ ในขณะที่พลังของอดัมยังไม่ตื่นขึ้น วันนั้นเขาได้ไปเห็นแม่มดสาวอนาเทมาที่กำลังหัวเสียเพราะว่าเธอทำหนังสือเล่มสำคัญหายไป อดัมก็ไปถามเป็นหยังบ่เพ เห็นหน้าสาวๆนั่งร้องไห้มีอะไรให้ช่วยไห แม่มดสาวของเราก็บอกไม่เป็นอะไรขอบใจมากแล้วก็ตอบแทนความมีน้ำใจของน้องอดัมด้วยการชวนเข้ามากินขนมในบ้านโดยที่ไม่รู้เลยว่าเขาคือบุตรของซาตานและอีหมานี่ก็คือหมานรกต่อมาเราก็จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วคุณลุงจ่าเชสเวลคนนี้ก็ได้รับเงินสนับสนุนจากโคลี่โดยแลกเปลี่ยนเป็นการตามสืบอะไรบางอย่างให้แก่เขาวันนี้โคลี่ก็บอกให้คุณลุงจ่าส่งคนเข้าไปตามหาเด็กอายุ 11 ขวบที่อยู่ในหมู่บ้านชื่อเทสฟิลด์ในออกฟอร์ดเชอร์ตัดกลับมาที่น้องอดัมและแม่มดสาวดูเหมือนว่าอดัมก็จะสนใจในเรื่องเวทมนต์แน่นอนสิมึงก็มึงเป็นลูกซาตานเขาก็ถามเกี่ยวกับพลังที่แม่มดสาวอนาเทมามีเธอก็บอกว่าเธอสามารถเห็นออร่าของสิ่งมีชีวิตได้สีของออร่าสามารถแบ่งแยกความรู้สึกของแต่ละคนอดัมก็บอกงั้นมองผมหน่อยผมออร่าสีอะไรแต่เธอก็แปลกใจเมื่อมองไม่เห็นออร่าของอดัมเธอก็นึกว่ากูคงนอนน้อยจากนั้นแม่มดสาวก็เล่าเรื่องราวต่างๆที่ไม่มีในตำราเรียนและยังมอบหนังสือเกี่ยวกับเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นบนโลกมนุษย์ให้กับอดัมได้กลับไปอ่านเล่นที่บ้านและเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะว่าอดัมไม่มีออร่าแต่ออร่าระดับลูกซาตานอย่างเขานั้นกว้างใหญ่มากถ้าเธอจะมองเห็นก็ต้องขึ้นไปดูจากนอกโลกต่อมาอาเซลเฟลก็มาพบกับทูตสวรรค์คนอื่นๆและพยายามเล่าเหตุการณ์ของการสลับตัวเด็กให้เหล่าทูตสวรรค์คนอื่นๆได้ฟังแต่ดูเหมือนก็ไม่มีใครจะเชื่อและบอกว่าไม่ว่ายังไงสงครามก็ต้องเกิดและฝ่ายสวรรค์อย่างพวกเราก็ต้องชนะอย่างแน่นอนอาเซลเฟลพยายามบอกว่าจะไม่ดีกว่าเหรอถ้าไม่มีการรบกันถ้าปีศาจกับทูตสวรรค์รบกันยังไงพวกมนุษย์ก็ต้องตายแต่ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ใส่ใจจะรบกันท่าเดียวเพราะมั่นใจไม่ว่ายังไงพวกกูก็ต้องชนะหลังจากที่อาเซลเฟลกลับลงมาพวกทูตสวรรค์คนอื่นๆก็ได้แอบคุยกันและบอกว่าเขาคงจะไปอยู่โลกมนุษย์นานจึงทำให้เขามีบางอย่างแปลกๆไปพวกนั้นสงสัยในตัวเขาก็เลยส่งคนให้ตามสืบต่อมาอาเซลเฟลก็ได้โทรมาหาคุณลุงจ่าเชสเวลเหมือนกันเพราะว่าพี่อาเซของเราก็เป็นหนึ่งในผู้บริจาคให้กับหน่วยล่าแม่มดของพวกเขาวันนี้เขาก็มาบอกให้จ่าเชสเวลส่งคนไปที่หมู่บ้านแทนฟิลเหมือนกันแต่พี่เทวดาของเรานั้นรู้รายละเอียดทุกอย่างทางบ้านเลขที่เท่าไหร่และเด็กคนนั้นชื่ออะไรต่อมาเราก็จะได้พบกับจตุอาชาแห่งนรกคนที่เหลือตนแรกนี้ก็คือความอดอยากเขาปลอมตัวอยู่ในคราบของนักธุรกิจในวงการอาหารคอยคิดประดิษฐ์อาหารพวก junk food ที่กินแล้วไม่มีประโยชน์มาขายให้กับพวกมนุษย์หน้าโง่ได้แดกและอ้วนตายไปโง่ๆวันนี้พ่อหนุ่มเดลิเวอรี่เจ้าเดิมก็เอาของสำคัญมาส่งให้แก่เขาเมื่อเขาได้เห็นของก็ได้รู้ว่าตอนนี้วันสิ้นโลกได้ใกล้เข้ามาแล้วเขาตื่นเต้นที่จะได้ทำสงครามและอยู่เคียงข้างกับนายท่านคนใหม่ทางด้านลุงจ่าไม่ได้รับภารกิจมาก็ตัดสินใจสั่งการให้นิวตันนั้นเดินทางไปที่หมู่บ้านแห่งนั้นเย็นวันนั้นโคลี่ก็ได้แอบมานัดพบกับอาเซลเฟลโคลี่ก็ถามเทวดาอาเซว่าได้ข้อมูลอะไรเกี่ยวกับบุตรของซาตานหรือเปล่าพี่อาเซของเราก็เลือกที่จะไม่บอกโคลี่ก็บอกว่าถ้าเจอเด็กคนนั้นนายต้องเป็นคนลงมือฆ่าอาเซก็บอกกูจะฆ่าได้ยังไงกูเป็นเทวดาโคลี่ก็เลยบอกแหมพระคนดีไม่คิดจะให้มือตัวเองเปื้อนเลือดเลยละสิโคลี่ก็บอกว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงแล้วเขาบอกว่าเขาอาจจะหนีไปอยู่ที่ดาวอื่นก็ได้จักรวาลนี้มันช่างกว้างใหญ่ใครจะมาเจอเรานายหนีไปกับฉันก็ได้นะอาเซลเฟลยังไงเราสองคนก็เป็นเพื่อนกันอาเซลเฟลก็พยายามปฏิเสธว่ากูไม่ได้เป็นเพื่อนกับมึงมึงเป็นปีศาจกูเป็นทูตสวรรค์เราไม่มีทางอยู่ฝ่ายเดียวกันโคลี่ได้ยินดังนั้นก็เดินจากไปคืนนั้นเองซาตานน้อยอดัมของเราก็หมกมุ่นอยู่กับการอ่านหนังสือที่เขาได้มาและพอตกดึกอดัมนอนหลับไป ความปรารถนาที่เขาอยากจะเห็นโลกเปลี่ยนแปลงบวกกับพลังของเขาที่ตื่นขึ้นก็เริ่มทำงานอดัมฝันอยากจะให้นิวเคลียร์ในโรงงานนั้นหายไปคืนนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์อยู่ดีๆในเตาปฏิกรณ์ก็ว่างเปล่าเหลือเพียงแค่ลูกอม1เม็ดอยู่ในนั้นต่อมาเราก็จะเห็นว่ามีเรือสำราญลำหนึ่งได้ไปค้นพบทวีปแอตแลนติสที่ผุดขึ้นจากท้องทะเลและนี่ก็คือความปรารถนาของอดัมอีกเช่นเคยพลังของเขาช่างยิ่งใหญ่จนทำให้เรื่องราวที่เขาต้องการนั้นเป็นจริงทุกอย่างต่อมาอาเซเลเฟลได้พยายามมาคุยกับเกเบรียลบอกว่าเขาอยากจะติดต่อกับพระเจ้าโดยตรงแต่เกเบรียลก็บอกว่าตอนนี้เหล่าทูตสวรรค์นั้นยุ่งมากทางที่ดีนายควรฟิตหุ่นลดความอ้วนเตรียมพร้อมกับสงครามใหญ่ที่กำลังจะมาถึงจะดีกว่าแล้วก็อย่าลืมเอาดาบเพลิงของมึงมาด้วยล่ะหลังจากที่เกเบรียลกลับมาที่สวรรค์ไมเคิลที่ส่งคนไปตามสืบเรื่องของอาเซเลเฟลก็ได้รู้ว่าเขาแอบติดต่อกับโคลี่มาเป็นเวลานานจึงสงสัยว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากลไมเคิลจึงได้แอบติดต่อกับปีศาจในนรกบอกให้พวกมันนั้นจับตาดูโคลี่เพราะว่ามันอาจจะมีแผนการอะไรบางอย่างก็ได้ดูเหมือนว่าทั้งสวรรค์และนรกจะต้องการทำสงครามเพื่อความมันไม่สนใจว่าโลกมนุษย์จะเป็นยังไงต่อมาพ่อหนุ่มดิลิเวอรี่ของเราก็ไปพบกับจตุอาชาคนที่เหลือและเธอคนนี้ก็คือจตุอาชาแห่งมลพิษผู้ที่มีส่วนร่วมในการประดิษฐ์เครื่องยนต์ต่างๆตัวการของขยะพลาสติกมลพิษของเธอนั้นฆ่าคนไปมากพอๆกับความอดอยากและสงครามหลังจากนั้นพ่อหนุ่มดิลิเวอรี่เดินกลับมาที่รถก็ได้เห็นจดหมายฉบับสุดท้ายที่เขาต้องนำไปส่งเขาเปิดออกดูและสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปเขาได้เขียนจดหมายลาบอกรักแฟนของเขาและเดินออกไปให้รถบรรทุกชนสุดท้ายเขาก็ได้พบกับจตุอาชาคนสุดท้ายนั่นก็คือเดธหรือความตายนั่นเองเขาได้ส่งสารให้กับจตุอาชาคนสุดท้ายและตอนนี้สี่ขุนพลแห่งนรกก็ได้เตรียมพร้อมทำสงครามแล้ววันต่อมาพ่อหนุ่มนิวตันก็ได้ขับรถมุ่งตรงสู่หมู่บ้านแทนฟิลด์โดยที่ตอนนี้พลังของอดัมก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆความต้องการของเขาก็เป็นจริงขึ้นมาตามลำดับทั้งเรื่องมนุษย์ต่างดาวที่เดินทางมายังโลกก็เป็นจริงอย่างที่อดัมนั้นจินตนาการไว้และคนที่ได้ไปพบกับมนุษย์ต่างดาวนั้นก็คือพ่อหนุ่มนิวตันนี่เองโทรกลับไปเล่าให้ลุงจ่าฟังก็บอกกูไม่สนใจมนุษย์ต่างดาวกูสนใจแต่แม่มดต่อมาอดัมก็บอกว่าเขาอยากจะช่วยเหล่าปลาวาฬที่ถูกล่าและแน่นอนความปรารถนาของเขาก็เป็นจริงเจ้าหมึกยักษ์คราเคนได้ฟื้นคืนชีพขึ้นมาและออกไล่ล่าเรือประมงที่ทำการล่าวาฬตอนนั้นแม่มดสาวอนาเทมาก็ดูเหมือนว่าจะรู้ว่านิวตันกำลังจะมาถึงเธอก็เตรียมหยุบยาเอาไว้ต้อนรับเขาและไอ้หนุ่มนิวตันก็เกิดประสบอุบัติเหตุจนรถคว่ำตามคำทำนายที่เธอเคยอ่านไว้ทุกประการเหล่าเด็กๆแก๊งของอดัมก็ได้พาเขามาหาเธอที่บ้านในอีกฟากหนึ่งในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อย่างอิสราเอลปีศาจอย่างเฮสเทียลก็ได้มารอต้อนรับบุตรชายแห่งซาตานและเหล่าจตุอาชาแห่งนรกที่จะมาพบกันที่นี่และเริ่มต้นสงครามวันสิ้นโลกต่อมาขณะที่แม่มดสาวกำลังทำแผลให้กับนิวตันอดัมก็ได้เห็นรูปวาดของซาตานและดูเหมือนพลังอะไรบางอย่างในตัวเขาก็จะถูกปลุกขึ้นมาเด็กน้อยอย่างอดัมก็เริ่มเปลี่ยนไปเริ่มออกคำสั่งและคำพูดของเขาก็เริ่มแข็งก้าวขึ้นจนเพื่อนๆของเขารู้สึกว่าอดัมนั้นเปลี่ยนไปทางด้านปีศาจเฮสเทียลที่มารอพบบุตรชายของซาตานแต่แล้วเมื่อพนะท่านทูตเดินทางมาถึงเขาก็พบว่าลูกชายของท่านทูตอย่างไอ้น้องวอลล็อกมันไม่มีพลังพิเศษอะไรเลยนอกจากนิสัยเสียยิ่งไปกว่านั้นหมานรกก็ไม่อยู่กับเด็กคนนี้เขาจึงรู้แล้วว่านี่คือความผิดพลาดของปีศาจอย่างโคลี่เขาได้ไปปรากฏตัวต่อหน้าโคลี่และได้บอกว่ากูรู้หมดแล้วที่มึงทำพลาดเดี๋ยวกูจะไปล่ามึงระวังตัวให้ดีเถอะจากนั้นแม่มดสาวก็มาอธิบายกับนิวตัน ว่าตัวนิวตันนั้นเป็นลูกหลานของนักล่าแม่มดส่วนเธอนั้นสืบเชื้อสายมาจากแม่มดเหตุการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตบรรพบุรุษของเธอได้เขียนบอกไว้หมดแล้วและเหตุการณ์วันสิ้นโลกกำลังจะเกิดขึ้นในเวลา4ชั่วโมง15นาทีแต่เธอนั้นยังตามหามันไม่พบและเมื่อนิวตันได้อ่านคำทำนายนั้นเขาก็ได้พบกับชื่อของอดัมยังและได้รู้ว่าเด็กคนนั้นก็คือบุตรของซาตานนั่นเองแม่มดสาวก็ตกใจที่เธอนั้นอยู่ใกล้อดัมมาโดยตลอดขณะที่ตอนนี้อดัมเริ่มออกคำสั่งกับเพื่อนของเขาไม่ให้เพื่อนๆของเขานั้นกลับไปที่บ้านทางด้านโคลี่ก็ได้บึงรถมาหาอาเซลเฟลและบอกว่านี่เป็นโอกาสสุดท้ายแล้วที่เราจะหนีไปด้วยกันแต่อาเซลเฟลก็ตอบปฏิเสธสุดท้ายโคลี่จึงต้องไปเตรียมรับมืออยู่ที่บ้านเขาค่อยๆเอาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่อาเซลเฟลเคยให้มาเทใส่ถังวางกับดักไว้บนประตูพอไอปีศาจจากนรกสองตัวตามมาหาเขาที่บ้านอีตัวแรกเปิดประตูเข้ามาก็โดนถังน้ำมนต์ตกใส่หัวตายหาสูญสลายมาหลายสิ้นจากนั้นโคลี่ก็ควักฟอกกี้ขึ้นมาขู่บอกว่ามึงอย่าเข้ามานะเฮเซียวในนี้มันมีน้ำมนต์แต่แล้วเขาก็รู้ว่าไอ้นี่มันแค่ขู่ตอนนั้นอาเซลเฟลโทรมาหาโคลี่เขาก็ไม่ว่างคุยซะแล้วตอนนั้นโคลี่ได้ย่อตัวให้เล็กและหนีเข้าไปในเครือข่ายของโทรศัพท์ไอปีศาจเฮเซียวก็ตามเข้าไปแต่สุดท้ายมันก็พลาดและถูกโคลี่ขังไว้ในเครื่องบันทึกเทปทางด้านพลังของอดัมก็เริ่มแข็งแกร่งขึ้นร่างกายของเพื่อนๆเขาก็ไม่สามารถขยับหนีไปได้เพราะว่าถูกสั่งให้อยู่กับอดัมที่นี่ภัยธรรมชาติต่างๆก็เริ่มเกิดขึ้นในหมู่บ้านของอดัมทางด้านแม่มดสาวอนาเทมาและหนุ่มนิวตันก็ได้อ่านคำทำนายคำทำนายก็บอกให้ทั้งคู่นั้นปล่อยไปตามหัวใจให้หัวใจนั้นผูกพันกันและจะมีอะไรที่วัยรุ่นหนุ่มสาวสองคนที่กำลังจะเผชิญกับวันสิ้นโลกยังไม่เคยทำและอยากจะทำก่อนตายกันอีกใช่แล้วทั้งคู่ก็เริ่มแลกเปลี่ยนของเหลวและทำกิจกรรมอย่างว่ากันที่ใต้เตียงตอนนั้นเข็มหมุดสำหรับล่าแม่มดของลุงจ่านั้นก็เริ่มมีปฏิกิริยาเขาก็เริ่มรู้สึกผิดที่ส่งนิวตันหนุ่มน้อยอ่อนประสบการณ์ไปลุยกับแม่มดแต่เพียงคนเดียวแต่ดูเหมือนตอนนี้นิวตันจะไม่เดือดร้อนเลยแม้แต่น้อยเพราะว่าเขากำลังบะโอบะกันอย่างเมามันตอนนี้เพื่อนๆของอดัมก็พยายามขอร้องให้เขาปล่อยตัวไปแต่อดัมก็บอกว่าไม่พวกมึงต้องหุบปากและอยู่กับกูที่นี่ทันใดนั้นปากของเพื่อนๆเขาก็หายไปทางด้านอาเซลเฟลก็พยายามจะติดต่อกับพระเจ้าเขาร่ายวงแหวนเวทแต่ผู้ที่ปรากฏตัวต่อหน้าเขาไม่ใช่พระเจ้าแต่เป็นเทวดาชั้นผู้ใหญ่ที่ชื่อเมตาตอนอาเซลเฟลพยายามจะบอกว่าเขาต้องการคุยกับพระเจ้าแต่เทวดาองค์นี้ก็ยืนยันว่าเขาจะเป็นคนไปบอกให้พี่อาเซของเราพยายามบอกว่าเขามีทางหยุดยั้งสงครามโลกมนุษย์จะได้ไม่ต้องถูกทำลายแต่เทวดาองค์นี้ก็บอกถ้าไม่มีสงครามแล้วพวกเราจะชนะได้ยังไงเขาจึงรู้แล้วว่าเทวดาพวกนี้ไม่ได้เห็นความสำคัญของมนุษย์เลยแม้แต่น้อยพวกเขาแค่อยากจะทำสงครามและได้รับชัยชนะขณะนั้นเองลุงจ่าเชสเวลก็ได้แอบมาเห็นขณะที่อาเซลเฟลนั้นติดต่อกับเทวดาเขาแอบงัดประตูเข้ามาเพราะเข้าใจผิดว่าอาเซลเฟลนั้นเป็นพวกแม่มดพี่เทวดาของเราพยายามอธิบายว่าเขาไม่ใช่แต่ตอนนั้นอาเซลเฟลก็บังเอิญถอยหลังไปยืนบนวงแหวนเวททำให้เขานั้นถูกส่งตัวกลับไปบนสวรรค์ลุงจ่าเชสเวลเห็นดังนั้นก็ตกใจและรีบหนีออกไปและตอนนั้นก็ได้เกิดเพลิงไหม้ขึ้นที่ร้านหนังสือเหตุการณ์ในซีซั่นหนึ่งจะจบลงยังไงอาเซลเฟลกับโคลี่จะหยุดยั้งวันสิ้นโลกไว้ได้หรือไม่ติดตามชมได้ในตอนสุดท้ายจากซีรีส์เรื่อง Good Omens เป็นยังไงกันบ้างครับกับซีรีส์ในตอนนี้กำลังเข้มข้นเป็นก๋วยจับน้ำข้นกันเลยทีเดียวไอ้น้องอดัมก็กำลังบ้าอำนาจอย่างหนักเหมือนคุณลุงแถวบ้านพี่เลยโมโหร้ายสุดท้ายนี้ผมก็แค่อยากจะขอกำลังใจเป็นคนละ1ไลค์1แชร์หรือ Subscribe จะได้มีแรงมาทำสปอยให้เพื่อนๆดูกันต่อไปแล้วกลับมาพบกับ GU Channel ได้ใหม่ในตอนถัดไป สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีเด้อ
นอนแนกาเรกันตาตามิฮาเมตามิกะระกายอารมณ์หัง มีสันโตมีโหสาเก่ากันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสตังมีกังสาตอโรเฮามีรังระเกตาตังโรฮาการังเมตายตาสับเกตาเตโรกะเมกะเตกะตาระกะ